เฮ้ แกดูนั่นสิ พระกับสีกาอยู่กัน2 ต่อ 2อ่ะใกล้ชิดอะไรเบอร์นั้นน่ะ
เออ จริงด้วยว่ะ แล้วแกจะรีบไปทำไมจอดก่อนจอดจอดจอด ฉันจะทำข่าวตีแผ่ให้สังคมรับรู้
ตายทำอะไรกันคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ พระกับสีกาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2แล้วดูสินั่งใกล้ชิดกันขนาดเนี้ย แบบเนี้ยมันผิดนะคะ
ผิดตรงไหนละโยมอาตมาก็อยู่ที่แจ้ง ก็ไม่ได้อยู่กันสองคนสักหน่อย อย่างน้อยยังมีโยมอีกสองคนรวมกันก็เป็นสี่
อ่ะอย่าบอกนะว่าจะมาดูดวงหรือมาขอของขลังหน้าตาแบบเนี้ยต้องมาขอเลขเด็ดแน่เลยหลวงพี่ฉันขอบ้างนะไหนมีของอะไรบ้าง แกดูสิ
หมิงโทรแจ้งตำรวจเลย แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้หรอกมารศาสนาแบบเนี้ยต้องจับสึกเท่านั้น
ใช่ ฉันว่าหล่อนน่ะถอยออกห่างจากหลวงพ่อท่านหน่อยดีกว่านะ คุยกันห่างๆน่ะ และท่านเป็นพระ หล่อนเป็นฆราวาสที่สำคัญน่ะหล่อนเป็นสีกาด้วยไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมานั่งใกล้ขนาดนี้
ทำไมอ่ะพระไม่ใช่ผีเข้าใกล้ไม่ได้เหรอ ไม่ต้องกลัวนะแล้วก็เป็นพระอ่ะเขามีของดีมาต่อคิวเลยหลวงพี่ดูดวงหลวงพี่
ต้องดูดวงด้วยเหรอโยม
ใช่หลวงพี่ดูดวงให้หน่อยเนี่ยเมื่อไหร่ฉันจะรวยแล้วเมื่อไหร่ลูกของฉันอ่ะมันจะได้ผัวรวยไหมเนี่ย
ดูลายมือของแม่แต่ไปทายของลูกได้ไง
อุ้ยได้สิหลวงพี่หลับตามองเห็นทะลุปุโป่งเห็นหมดเลยถ้าเห็นเลขเด็ดอ่ะบอกเลยนะงวดนี้นะ
โอ้ยไปกันใหญ่ละท่านก็หยุดได้ละหล่อนก็หยุดด้วย นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะคะที่จะต้องมาให้หวยและดูลายไม้ลายมือเนี่ย
แล้วต้องทำไงอีกล่ะคะโยม ทำยังไงล่ะถึงจะเรียกว่าอยู่ในกรอบของศีล
ก็ไม่ยุ่งกับสีกาไม่ดูดวงไม่ให้หวยและไม่ยุ่งกับของมีค่าใดๆต้องตั้งมั่นอยู่ในแก่นของคำสอน
แก่นของคำสอนคืออะไร
สติ ค่ะ
ขณะนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่กลางทุ่งนาของบ้านทุ่งหนองใหญ่ หมิง หัวหน้ากำลังจะส่งทีมมาแล้ว แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้ พระอะไรบวชเรียนอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่าง ไม่ทราบว่าท่านอยู่วัดไหนคะแล้วทำพฤติกรรมแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
สิ่งที่ปรากฏอาจจะไม่ใช่สิ่งที่โยมเห็นก็ได้นะโยม การบวชคือความใฝ่ฝันของอาตมาอยู่ละ อาตมาอยากบวชมาก พยายามหาทางบวช ศึกษาวิธีบวชมาโดยตลอด แต่อาตมาไม่เข้าใจสิ่งที่โยมพูดและทำเลย
อุ้ยเสียเวลาจริงๆไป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 ออกไปออกไป
หล่อนนั่นแหละถอยออกไปก่อนเลยนะถอยไปไกลๆเลย
ทำไมฉันต้องไปฉันมาก่อนนะ
ตายละ กิเลสหนาแบบเนี้ยยังจะมาบวชอีกเหรอคะ ชาวบ้านเขาทำบุญก็หวังจะได้บุญแบบเนี้ยทำบุญได้บาปกันพอดี
ก็เพราะมีกิเลสไง ถึงต้องมาบวชโยม
ท่านก็รู้นี่แล้วทำไมยังทำล่ะหล่อนก็ได้ถอยไปเลยนะเดี๋ยวนักข่าวก็มาละ
ทำข่าวด้วยเหรอโยม
ทำข่าว หลวงพี่ เรากำลังจะดังแล้วหลวงพี่หลวงพี่กำลังจะดังแล้ว
ไม่สำรวมไม่มีสำนึกเลย บวชเสียผ้าเหลืองเปล่าๆคุณก็เหมือนกันนะอายุอานามก็ไม่น้อยละศรัทธาอะไรอะศรัทธาโง่ๆสภาพแบบเนี้ยยังศรัทธาอยู่เหรอเนี่ย
โยมคนสวย สิ่งที่ตัวเราคิดว่าตัวเรานั้นแท้จริงไม่มีอยู่จริงหรอก ที่มันถืออยู่เนี่ยคิดว่ามันโก้ มันเท่เดี๋ยวมันก็พัง
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่ละ ทำไมช้าจังเนี่ย เอ๊ะเธอโทรหาสิ
ฉันถามนี่ใคร
มิชี่ซินนี่ มาไกลนะวันเนี้ย ไปรีบกลับไปกินยาได้แล้ว
นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ เกิดอะไรขึ้นแล้วคุณสองคนเนี่ยเป็นใครคะเนี่ย
ถ้าอยากรู้อ่ะ ก็ตามฉันมาละกัน ฉันต้องพาคนไข้กลับละ
คนไข้
เร็ววิวีซินนี่
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริงค่ะ สองคนเนี้ยเป็นคนไข้ของฉันเอง ฉันเป็นหมอประจำตัวของเขาน่ะ คนไข้ของฉันได้ทำอะไรให้พวกคุณเดือดร้อนไหมคะ
ฮะ สองคนนี้เป็นคนไข้ของคุณหมอเหรอคะ
แล้ว คุณเป็นหมอจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นคนบ้าอีกคนหนึ่งล่ะ
ฉันเป็นหมอจริงๆค่ะ แล้วคนไข้สองคนเนี้ยเขาชอบหนีออกไปนอกโรงพยาบาลบ่อยๆ คนที่อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลน่ะเขาจะจำได้ ถ้าเห็นเขาที่ไหนเนี่ยเขาจะแจ้งให้ฉันทราบ
แล้วคุณเป็นหมอประสาอะไรคะปล่อยให้คนไข้ออกมาเพ่นพ่านแล้วก็ทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงแบบนั้นน่ะ
ฉันเป็นหมอนะคะ ไม่ใช่ผู้คุม อีกอย่างคนไข้ของฉันน่ะก็ไม่เคยทำร้ายใคร เขาก็แค่สนุก เวลาได้ออกไปอ่ะเขาก็ผ่อนคลาย
แต่ว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ที่จะให้คนไข้ปลอมตัวเป็นพระกับสีกาแล้วไปอยู่ที่แบบนั้นน่ะ มันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ
ฉันห้ามไม่ได้หรอกค่ะ จิตใต้สำนึกของคนไข้เขาอยากจะบวช อยากจะปฏิบัติ พอเขาเงยหน้ามาทีไร เขาก็จะบอกว่าเขาอยากจะบวช
หมอจะบ้าเหรอคะ คุณหมอจะปัดความรับผิดชอบด้วยการบอกว่าสองคนนี้เป็นบ้าเหรอคะ คุณหมอรู้ไหมคะว่าพวกเราสองคนเนี่ยเสียหายแค่ไหน
ผมไม่ได้บ้า ผมเป็นคนไข้ ผมดูดวงไม่ได้ เดี๋ยวผมหัดดูดวงก่อนนะ หวังว่าพวกคุณไม่โกรธผมนะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวฉันน่ะจะหาของขลังมาใส่ย่ามให้แกเต็มเลย มีให้ไหมมีให้อีกไหม
ฉันต้องขอโทษพวกคุณอีกครั้งนะคะ แต่ว่าพวกเขาไม่ได้ทำร้ายพวกคุณใช่ไหม
ยิ่งกว่าทำร้ายอีกค่ะคุณหมอคราวหน้าคราวหลังอ่ะก็อย่าปล่อยคนไข้ออกมาเพ่นพ่านแบบนี้อีกนะคะ ถึงคุณหมอจะบอกว่าเป็นคนไข้แต่ว่าการที่คนไข้ออกมาทำอะไรแบบนี้มันทำให้เสื่อมเสียและเสียหายหนักมากนะคะ
ทีหลังเนี่ยฉันจะบอกให้ยามเพิ่มความระมัดระวังนะคะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะ คนไข้ของเราเยอะมาก แล้วหมอก็มีไม่พอ บางครั้งอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ ยังไงฉันก็ต้องขอโทษพวกคุณจริงๆนะคะ ไปซินนี่ วิวี่ ไปกินข้าวกินยากันได้แล้วไป
อีหมิง
อะไร
เพราะแกคนเดียวเลยเนี่ย ฉันเนี่ยส่งรูปไปให้หัวหน้าเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย กำลังจะถึงแล้วด้วยเนี่ย
ใครจะไปรู้ล่ะ
แกดูฉันสิเนี่ยทั้งไลฟ์ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งกะว่าจะได้ข่าวเด่นประจำรอบสัปดาห์นี้ซะหน่อยกลายเป็นซวยไปเลยเนี่ย
ชื่อเสียงฉันก็ป่นปี้เหมือนกันแหละ จริงๆฉันน่าจะเอะใจตั้งแต่ สองคนนั้นมันหัวเราะแล้วก็ยิ้มล่าขนาดนั้นละ ฮะไม่น่าเลย
เออ โทรยกเลิกโดนดวกด่าหูดับแน่
ค่ะหัวหน้า